อ่าครับสวัสดีครับอ่าสำหรับอ่าพี่น้องมือใหม่นะครับหรือว่าที่พี่น้องที่ถามเข้ามานะครับอ่าถามมาหลายอาการ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้มาแจ้งว่าอาการแบบนั้นเป็นยังไงนะครับ <coughs> และถามว่าวิธีปลดล็อกปลดยังไงนะครับและใส่บอร์ดจีนจะต้องทำยังไงและ pressure มันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะได้ไปแจ้งให้ดูนะครับ <coughs> อ่าตอนนี้ <coughs> เครื่องซักผ้าโตชิบ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าความจริงรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้ผมมาแต่งเอาเองนะครับนะครับอ่าผมมาแต่งเอาเองนะครับสำหรับอ่าขอบข้างๆนี่นะครับผมมาแต่งเอาเองเพื่อความสวยงามนะครับและอีกอย่างหนึ่งอ่าอ่าตรงข้างๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยอันนี้ทำขายนะครับเนี่ยครับเนี่ยทำขาย อ่าอ่าสภาพโดยรวมแล้วปกติทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยครับเพียงแต่อ่าผมได้มาแต่งเติมอ่าโครงสร้างของมันแบบนี้นะครับเนี่ยครับ <coughs> มาใส่ขอบมันก็จะดูดีขึ้นมานะครับเนี่ยครับเราไม่ต้องไปทำสีก็ได้เนื่องจากว่าสีมันยังอ่าดูดีอยู่นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่ <coughs> อ่าดัดแปลงแก้ไขอ่าซ่อมแซมเพื่อเอาไว้ขายนะครับไว้แลกไว้ turn นะครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับผมก็ทำได้ดูดีเหมือนกันนะครับอ่าทีนี้พี่น้องถามว่า อ่าเวลามันล็อก เราจะปลดล็อกยังไงสำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้านี่นะครับอ่าทีนี้ถ้ามันล็อกแบบนี้นะครับเนี่ยครับ สาเหตุที่มันล็อกคือไฟตกไฟดับหรือว่าขณะที่มันปล่อยน้ำทิ้งน้ำอาจจะออกช้าเกินเกินเวลากำหนดของมันนะครับมันก็เลยไม่ทำงานไม่ปั่นหมาดนะครับเสร็จแล้วเมื่อได้เวลามันก็จะดับไปหลังจากที่มันดับไปมันก็จะล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับเราเปิดฝาไม่ได้ <coughs> อันนี้ก็โดนล็อกมาเหมือนกันอ่างัดฝาจนหักเลยนะครับเนี่ยครับอ่าอันนี้ต้องเอากาวมาติดพอให้มัน ไปดันสวิตช์ได้เท่านั้นเองนะครับอ่าสำหรับพี่น้องที่ถามมาว่าปลดล็อกยังไงนะครับผมมาปลดให้ดูเลยนะครับ อ่าตอนนี้มันล็อกแล้วนะครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์เหล่านี้คือผมเตรียมมาตอบคำถามนั่นแหละครับเนี่ยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกก่อนนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้าขณะที่มันล็อก นะครับเราจะเปิดฝาออกมาไม่ได้นะครับ เราต้องมากดเปิดก่อนนะครับ อ่าเรากดเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดสตาร์ทนะครับ อ่าเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกให้เราเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าปลดล็อกแล้วนะครับ ปลดได้แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องก็จะประมวลผลให้เรียบร้อยนะครับสำหรับโตชิบ้านะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ทำไมมันถึงล็อกนะครับเอานะครับ ขณะที่มันปั่นหมาดนะครับเกิดไฟตกไฟดับหรือว่าถังกระแทกนะครับมันอาจจะสะดุดและทำให้หยุดการทำงานได้เหมือนกันนะครับ อ่าเราไปดูกันก่อนนะครับปั่นหมาดก่อนก่อนนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> เรากดสตาร์ท <coughs> เพื่อที่จะให้มันทำงานเลยนะครับ อ่าหลังจากที่มันทำงานได้นะครับเกิดไฟตกไฟดับเราไม่ถ้าเรารู้ตอนนั้นอยู่ใกล้มันเราอาจจะมาสตาร์ทใหม่มันก็จะทำงานมาใหม่ได้นะครับแต่ทีนี้เราไม่รู้เราอาจจะหนีไปทางอื่นกลับมาแล้วอ้าว มันล็อก ซักปั่นแห้งไม่เสร็จนะครับ ทีนี้มันมันล็อกแบบนี้แล้วนะครับถ้ามันล็อกนะครับนี่ยังไม่ทันล็อก กำลังจะปั่นหมาดผมไปยกมันก่อน เอาละครับหลังจากที่มันเริ่มปั่นหมาดนะครับ มันจะล็อก หลังจากที่มันปั่นหมาดขณะที่มันปั่นหมาดถังกระโดดถังเขย่าทำให้เซ็นเซอร์ไม่ทำงานมันก็หยุดพอหยุดแล้ว <coughs> มันอาจจะดับไปเลยก็ได้หรือว่าไฟตกมันก็ดับไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าน้ำออกจากถังช้าเกินขนาดมัน เมื่อมันหมดเวลามันมันก็ดีเลย์ก็จะตัดไฟมันก็จะล็อกคาไว้ตรงนี้นะครับ <coughs> อ่าครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมันล็อกแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้มันล็อกแล้วทีนี้ถ้าเกิดไฟดับ นะครับเกิดไฟดับไฟตกทีนี้เอา มันล็อกแล้วนี่ไม่ได้แล้วเนี่ยครับมันล็อก จะเอาผ้าออกก็ออกไม่ได้นะครับ <coughs> พี่น้องถามว่าจะปลดล็อกยังไงก็ปลดล็อกอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ไปเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็มากด กด on นะครับกดเปิด หลังจากที่กดเปิดแล้วนะครับแล้วก็มากดสตาร์ท สำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบะรุ่นนี้นะครับ อ่ารอประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่เครื่องจะประมวลผลอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่าเนี่ยครับมัน เดนน้ำทิ้งหมุนรอบพอหมุนรอบปุ๊บมันก็จะ ปลดล็อกให้เราตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่น่าจะปลดแล้วเห็นไหมครับปลดแล้วเนี่ยครับปลดออกมาแล้ว เห็นไหมครับอ่าเครื่องก็จะประมวลผลได้นะครับ <coughs> เอาละครับ <coughs> ทีนี้ก็ วิธีปลดล็อกก็อยู่ประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เราจะมา ตอบคำถามเกี่ยวกับ เดนน้ำทิ้งที่พี่น้องถามว่า จะใส่บอร์ดจีนหรือจะใส่ลานปั่นนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเดนน้ำของโตชิบ้านะครับอ่าเขาจะมีอยู่แค่อ่า สวิตช์อยู่สองขาตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่าหลังจากที่ถ้าเราไปใส่แบบนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องแต่งเนี่ยครับร่องของเขามีตรงนี้ครับเนี่ยครับร่องร่องที่เสียบขาสวิตช์นะครับเขาจะมีด้านนี้ไว้ให้เผื่อไว้แล้วนะครับนะครับเนี่ยครับช่องแบบนี้ครับ เราก็ดัดแปลง <coughs> เอาขาแบบนี้นะครับมาใส่ตรงนี้ นะครับเพื่อที่จะให้ตัวหมุนรอบนะครับเป็นตัวปิดตัวเปิดนะครับ อ่าแต่ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับ มันจะ ทำงานไม่ได้นะครับจะไปใส่ลานปั่นก็ไม่ได้จะไปใส่บอร์ดจีนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบของมันจะหมุนวนตลอดนะครับ อ่า <coughs> วิธีทำ ก็เข้าไปดูในคลิปผมได้นะครับ <coughs> สำหรับวิธีการดัดแปลงเดนน้ำโตชิบ้าเพราะผมจะใส่ขาสวิตช์ตัวนี้ออกมาด้านนี้อีกสองอันเหมือนกันเพื่อคอยแตะคอยเปิดคอยเปิดแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันแตะกันอันนี้แตะปิดอันนี้แตะเปิดนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น อ่าจะใส่บอร์ดจีนเราจำเป็นจะต้องไปดัดแปลงตัวนี้ด้วยนะครับอ่านะครับหรือจะใส่ลานปั่นก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่ลานปั่นจะดีกว่านะครับเพราะว่าเรากระตุกมันได้แต่ถ้าเป็นบอร์ดจีนมันไม่มีเวลาที่มันไม่มีระบบกระตุกเหมือนระบบอ่าอ่าฮิตาชินะครับ เพราะฮิตาชิเขาจะมีระบบกระตุกมอเตอร์เพื่อให้เพื่อเพื่อให้เฟืองสับเข้าขัดกันได้นะครับ <coughs> แต่ถ้าจะดัดแปลงก็ต้องอ่าไปดัดแปลงเหมือนในคลิปผมนะครับเข้าไปดูในคลิปผมได้นะครับวิธีดัดแปลงเดนน้ำโตชิบ้านะครับอันนี้นะครับสำหรับอันนี้นะครับ แล้วทีนี้ไปหา pressure อีกนะครับพี่น้องถามมาอีกนะครับ อ่า pressure วัดระดับน้ำ อ่าของโตชิบ้านะครับหรือว่าของอ่าฮิตาชินะครับ เราจะไปใส่บอร์ดจีนนะครับ <coughs> เนี่ยครับเพราะพี่น้องถามว่าอ่าของบอร์ดจีนมันมีสามขานะครับทีนี้ของฮิตาชิหรือโตชิบ้าเนี่ยครับมันจะมีสองสายนะครับมีสองสาย มันก็เลย เกิดการสับสนว่า อ่ามันจะใส่กันได้หรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้าเราจะมาดัดแปลงใส่บอร์ดจีนประมาณนี้พวกนี้นะครับ เราจะต้องใช้ pressure ของมันเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับต้องใช้ของมันเลยนะครับเนี่ยอ่าของของของสมมุติว่าเป็นของโตชิบ้าว่างั้นเถอะครับเอาละครับ ของโตชิบ้าที่จะใช้กับบอร์ดจีนอ่า pressure ไม่ใช้นะครับอ่าอ่าสวิตช์ล็อกฝาก็ไม่ใช้เห็นไหมครับไม่เอานะครับ <coughs> ตัดออกออกไปเลยไม่ได้ไม่เอานะครับ <coughs> อ่าส่วนสวิตช์ขาแตะนะครับอ่าสวิตช์ขาแตะตัวนี้นะครับเนี่ยครับ สวิตช์ขาแตะตัวนี้นะครับเราก็มาทำเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราจะใส่ก็ได้นะครับเราก็เอาสองสายนะครับพ่วงมาใส่ตัวนี้เพื่อที่จะเปิดฝาปิดฝาเพื่อตัดสัญญาณ pressure ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับแต่ถ้าเรา <coughs> เอ้ยเวลาถังเขย่าไปถูกขาสวิตช์มันจะไม่ทำงานเราก็ทำแบบนี้เลยก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับทำเป็นตัวยูเสียบเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็ pressure ตัวนี้ อ่าเราก็เอาสามสายเข้ามานะครับมาเสียบกับสามสายเข้ามานี่แหละครับเนี่ยครับตรงกันแบบนี้เลยนะครับอ่าอย่าเอาสายกลางไปใส่สายริมไม่ได้กลางคือกลางริมคือริมเท่านั้นเองนะครับตรงกันแบบนี้เลยสำหรับบอร์ดจีนนะครับอ่าส่วน pressure วัดระดับน้ำเราไม่ใช้ของมันนะครับวาล์วน้ำใช้นะครับวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์ใช้นะครับอันที่ไม่ใช้ก็คือ pressure วัดระดับน้ำแล้วก็ อ่าสวิตช์ล็อกฝานี่ไม่ใช้ละครับเพราะว่าระบบบอร์ดจีนเขาไม่มีระบบนั้นนะครับเราก็จะต้องตอบแบบนี้และอีกอย่างหนึ่ง <coughs> เราจะต้องทำจำเป็นที่จะต้องไปได้ดัดแปลงเดนน้ำด้วยนะครับเนี่ยครับถ้าไม่ดัดแปลงเดนน้ำยังไงก็ทำงานไม่ได้เนื่องจากมันจะหมุนวนตลอดนะครับปิดเปิดปิดเปิดโป๊กปักโป๊กปักอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ไอตัวนี้ <coughs> มันไม่มีระบบอ่าร้องเตือนนะครับมันก็จะหมุนวนอยู่อย่างนั้นแหละครับแต่ถ้าเข้าเข้าสู่ระบบของเขา <coughs> อ่าอ่าเซ็นเซอร์จับสัญญาณไม่ได้อ่าสี่ห้าโป๊กไปแป๊บเดียวมันก็ร้องติ๊ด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 หยุดการทำงานได้แต่อันนี้มันไม่หยุดนะครับมันไม่มีนะครับเนี่ยครับ วิธี <coughs> วิธี ดัดแปลงเดนน้ำและตอบคำถามว่า pressure ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิหรือว่า อ่าโตชิบ้านี่แหละครับ เราต้องใช้ของมันนี่แหละครับของบอร์ดจีนนี่นะครับอ่าอย่างอื่นไม่ใช้เห็นไหมครับเอาละครับ อ่าทีนี้ <coughs> สำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้านี่นะครับนี่นะครับ อ่าเราสามารถเอาของฮิตาชิรุ่นนี้เสียบได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ถ้าเราหาไอตัว โตชิบ้าแบบนี้นะครับแบบของมันนี่นะครับเนี่ยครับอันนี้นี่ของมันเลยนะครับเนี่ยครับนี่ ครับอันนี้อันนี้ก็โตชิบ้านะครับแต่เป็นคนละรุ่น อันนี้เป็นของฮิตาชินะครับเนี่ยครับ <coughs> ฮิตาชิรุ่นนี้มันมีสองแจ็คนะครับแต่อีกอีกอันหนึ่งก็มีสองแจ็คเหมือนกันแต่มันจะอยู่ห่างห่างออกมาประมาณนี้นะครับอยู่คนละขั้วแต่อันนี้มันมีแจ็คแบบนี้ไอโตชิบ้าตัวนี้สามารถเสียบเข้ามันได้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เราใช้กับมันได้เลยได้หรือเปล่าหรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปลองดูนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ของโตชิบ้านะครับ นี่ของโตชิบ้าเอาออกก่อน เราจะเอาของฮิตาชิรุ่นนี้เข้าใส่นะครับ เนี่ยครับ เอาวางแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยครับ อ่ะทีนี้เราจะมากดดูการทำงานของมันก่อนนะครับว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ กดสตาร์ทดูนะครับ ประมวลผลได้หรือเปล่า อ่าเห็นไหมครับ <coughs> มันประมวลผลได้และมันก็ซักได้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ เราจะมากดปั่นหมาดกันดูนะครับดูว่ามันจะปั่นหมาดได้หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้มันจะเล็กกว่านะครับเนี่ยครับ ของโตชิบ้าของเขาจะใหญ่ประมาณนี้ อันนี้ผมก็เอามาเสียบตัวนี้ให้ดูแล้วนะครับว่ามันทำงานได้นะครับแทนกันได้สำหรับพี่น้องที่หาไม่ได้นะครับเอาฮิตาชิรุ่นเล็กๆเนี่ยครับใส่ได้นะครับ อ่าปั่นหมาดแล้วนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวสวิตช์ล็อกฝาแล้วครับจะเริ่มปั่นหมาดแล้ว เออ ลืมปิดฝาไม่อ้าวปั่นแล้วครับเนี่ยครับ อ่าน่าจะเห็นอยู่นะครับ อ่าชัดเจนนะครับว่ามัน มันซักได้มันปั่นหมาดได้ด้วยนะครับสำหรับ <coughs> อ่า pressure วัดระดับน้ำของฮิตาชิรุ่นนี้เล็กๆนี่ครับมีสองแจ็คเสียบเสียบกันได้ด้วยเลยนะครับเนี่ยครับเอาละครับอ่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามอ่าพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับระบบ ที่ตอบไปเมื่อกี้นะครับอ่าต้องขอขอบคุณมากมายนะครับ ที่เม้นมาถามนะครับ และขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ